ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อขออนุญาตถ่ายเลยนะ
ถ่ายคนตำด้วยค่ะ
คนตำเพราะว่าคนตำสวยจังเลย ไหนล่ะป้าย <laughs> น่ากินเนาะ
ได้ค่ะช้อนไม่มี
อ่า สวยสวยน่ากิน
หลายคนตำไป
ขายไม่ทันเลยขายไม่ทันเลยขายดี
คนตำหายไปไหนอีกแล้วตำแบบ slow slow ให้พี่เขาหน่อย ตำแบบ slow slow ให้พี่เขาหน่อย ครูมารีบตำ
โอ้อนุโมทนาบุญกับญาติโยมเด้อ ทั้ง ป้าต่อยป้ามนตรีจากมนตรีรีสอร์ท ทีมงานแม่มนตรีรีสอร์ทอนุโมทนาบุญเด้อวันนี้มาร่วม ให้ญาติโยมบูชาพระไตร สมทบกฐินปีนี้ตั้ง60,000 กว่าบาทสาธุเด้อ
สวัสดีครับคุณเมียว
จะเดินทางกลับ
โอ้นางรำนางรำสวัสดีครับ
นอนตื่นได้เงินแสนเนาะโยมเนาะสาธุสาธุสาธุขอให้กิจการมนตรีรีสอร์ทเจริญรุ่งเรืองตามลำดับเด้อโยมป้าเด้อสาธุ อนุโมทนาบุญกับคุณกิติวัฒน์หาดทรายร่วมบริจาค กฐินสามัคคีกับวัดพรหมรังษี 10,000 บาทอนุโมทนาสา ธุโยมพี่อนุโมทนาปีหน้าเจอกันใหม่ สาธุสาธุ
ไม่มีช้อนให้กูอ่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
วันนี้เจอหลวงพ่อที่ไปบิณฑบาตที่บ้านประจำ <laughs> บอกว่าได้ฉันเพลยังไม่ฉันนิมนต์มากินทอดมัน
หมดแรงแล้ว
จะพารถอะไรมา อ๋อโอ้ สบายจัง เออ
สยามพารากอนเนี่ยจานเดียวเท่าไหร่รู้ไหม150มันอร่อยเลย
ของหนูอยู่ไหนนี่
อยู่ท้ายเลยค่ะวันนี้
อ๋อตำหงตรงนั้นใช่ไหมไปถ่ายแล้วเมื่อกี้นี่หาอยู่ สวัสดีครับ โอ้เจอคนสวย เจอคนสวย สวัสดีครับสวัสดีครับ สาวๆที่ไหนเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้า <laughs> สาววัดผม สาววัดผม
ดอนเมืองนี่แหละ
<laughs>
ตามพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาต้าพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาต้าพาเที่ยว เที่ยวจริงๆ ช้อปปิ้งอยู่สนั่น สุดรู้สุดออก ตาต้าพาเที่ยว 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 ตาต้าพาเที่ยว
ตาต้าพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่ง ที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟ สว่างสดใส ดินท้องฟ้า ตาต้าพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาต้าพาเที่ยว เที่ยวจริงๆน้ำสดใสช้อปปิ้งอยู่สนั่นไปที่ดินแดน สุดรู้สึกออกการแห่งเวลา ตาต้าพาเที่ยว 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 ตาตาพาเที่ยว ตาตาพาเที่ยว ตาตาพาเที่ยว
ตาต้าพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาต้าพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา